สวัสดีครับพี่น้องที่ ติดตามทางช่องบอยเบิกบานแฟนเพจนะครับเมื่อนี้ เฮาสิพาพี่น้องมา ไหว้พระทำบุญกันเมื่อนี้เฮาเดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัด
ประตูนาค
อยู่ติดโค้งเลยใช่ไหมนี่แม่
อยู่ที่ลึกที่สุดค่ะ 200 เมตร
อยู่สะดือแม่น้ำโขง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
น้ำโขงใช่ไหม โอ้ยหอยหิว
พี่น้องเฮา
มันแต่หอย
อันนี้ก็จะเป็นภายในวัดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ
ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เกิดจากละสายบุญสายแม่นสายเทพสายแทนแต่บรรพการเก่าก่อน ปรากฏคล้ายคนจมน้ำใจกำลังจะขาดร้อนร้อนแต่มีมือเทพ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง อีกฝั่งก็จะเป็นสปป.ลาว ประเทศเพื่อนบ้านเรา
เอ้า
วิวสวยอยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับเพราะว่าแดด ฝั่งโขงมายามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำบรัน
บอยโดดลงไปเบิ่งกันนะ
<laughs> โอ๊ย
ไอ้อ้วนโดดลงไปเบิ่งกันนะ
<coughs> นี่คือเพื่อนร่วมขบวนการนะครับ พี่ชอปเปอร์แล้วก็ เจ๊อ้วนสาวประโคนะครับ นั่นมั้งแม่ด่านบนวัดมันบ่ วิหารพระพุทธชินราช แม่เป็นไกด์ให้แหน่ บอกกับพี่น้อง
ไม่รู้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะจ๊ะ
นี่นะครับพี่น้อง เราสิพามาเอาโชคเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งจบก็อาจสิได้โชค เมือบ้านนำกันมื้อนี้ เพิ่นให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้อง บ่แม่นเรื่องบังเอิญพี่น้องที่ได้มา สะดือแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้ อันไหนคือคำว่าสะดือแม่น้ำโขงแม่ มันอยู่ตรงกลางแบบนี้เหรอ
แม่นหม้องเลิกที่สุดไหม
เปเลยมึง จังซี่ล่ะกูนี่ล่ะ
ทำไมบูชาถูกพิเศษ
นี่ดิ
เลือดปวด
ปู่นาโคนาคราชนะครับ เราก็สิเข้าไปไหว้ นะครับ นะครับ จุดที่สองที่เราสิไปก็สิเป็น ศาลปู่อือลือนะครับ วันนี้
แม่นบ่
เราสิเดินทางไปไหว้ปู่อือลือนะครับ ปู่อือลือราชานาคราช อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ตูมดอนดอนดอนมาจะได้เนาะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วอำเภอบึงโขงหลง อันนี้เป็นศาลปู่นะครับพี่น้อง เฮาสิ พานดอกไม้นะครับ แล้วก็มีธูป มีน้ำเปล่า อันนี้ก็จะเป็น หมากพลูนะครับ เป็นพานเปิดโชคเปิดลาภ นะครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อขอศาลเจ้าปู่ร้อยปีของเฮาจงปกปักรักษาให้คุณอยู่มีแห่งเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุรพารัตมิงพระพุทธคุณังบุรพาทัสสิมิงพระธรรมเมตังบุรพารัตมิง พระสังฆานังบุรพาริทุกขโลคะพยังวิวันทเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันทเย สัพพทานังสัพพะลาภังพระวันตุเมรักขันตุสุรคันตุ เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนามาวิหังกายวาจาจิตตังอหังวันทาอุลือนาคราราชาวิสุทเทวาปูเชมิ เมตันจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังขอบารมีเจ้าปู่จงนำพาคุ้มครองให้เกิดความสุขความเจริญเด้อให้เจ้ามั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินรวยงานให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและทรัพย์สินและครอบครัวเฮาเด้อ เดินทางไกลขอให้เจ้าปลอดภัยเด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านเด้อ เอาเฮงเฮงปังปังเด้อ
สาธุ
จ้า
ให้ลูกบูชาเนี่ยเด้อ
เออเอาเด้อเย็บไปเลยเย็บไป เย็บไปเลย ให้มีโชคมีลาภ
ครับ
ผม
ปู่นาคา ย่านาคีมีเมตตาหยิบยื่นโจมหัวลุกท่านสุขหัวยืนให้ชีวิตพลิกฟื้น มีที่พึ่งพิง มวลชนล้นหลามไหลมาพลังศรัทธา น้ำตาเป็นของจริง ได้โปรดอย่าด่วนติติง ว่าไอคิวต่ำเป็นความงมงาย ไม่เข้มไม่ครั้งคงสร้างพลังศรัทธาไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ไหนแม่
ตอนนี้เราอยู่คำชะโนดค่ะนะคะบ้านดุงนะคะพี่น้องค่ะ
ถึงคำชะโนดแล้ว สถานีที่3ของเรา
สถานีที่3นะคะเป็นสถานีสุดท้ายนะคะแล้วเราก็จะไปส่งน้องบอยที่ขอนแก่นเหมือนเดิมนะคะ
เรามาซื้ออะไรแม่
มาซื้อบายสีค่ะ
เอา ใบสีเนาะ นี่ของน้องบอยสีฟ้าของพี่ชูเปอร์สีแดงนะครับ ถึงคำชะโนดแล้วครับ สถานีสุดท้ายนะครับ <coughs> เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ แม่ แม่ เป็นไดด้านแรกที่เราผ่านมา
เหนื่อยค่ะ <laughs> ยางอ้อม3 รอบแล้ว
ลอตเตอรี่แหมเป็นแนวใด
ความถือรุ่นปี
<chuckles>
ว่าที่ท้ายอยู่กับกูอายพะนะ ผมบ่ถ่ายหรอกครับ ผมยานเมียผมเห็นเลยครับ
แม่เซาคิดเรื่องลามกก่อนเด้อเรามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
หูนะ
อิหยังล่ะ
คือหอนพ้นถูกไหม บ่เป็นหยัง
แม่เอาไอ้ข่อยในกระเป๋า
เอาแตะบัตรคิวลงบ่พอ
แม่เอาไอ้ข่อยในกระเป๋า
39396เอ้า
ข่อยในกระเป๋าเอาให้นี่
อีหยัง โอ้ยเนาะยังกับรถ โอ้ รู้ก็ได้ดอก ท่านนั้นเป็นเลข เขียนไว้นะ396ก่อน หาบอกว่าดีเด้อเขาไม่ให้ไปหามาเรื่องเบาเหรียญว่าหัวมึง
เออ นะครับเดี๋ยว เรากำลังเดินทางนะครับ
มาทุกวัน
กลับแล้วครับไปในเวลา สาธุสาธุพระโกสีโตยาสีปทุมมาลูกหลานขอนำใบสีมาปูบุรีเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานที่บ้านอย่าได้มีพิษมีภัยแก่ลูกหลานสาธุสาธุเมตังมังคลายาจามิ สาธุสาธุเด้อครับท่านเอาใบสีกับปัจจัยมาใส่ตู้นะครับเด้อ ครับจุดเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะไป
ชุดต่อไปนะครับหน้าบายสีเป็นสิ่งเราเด้อ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
หน้าบายสีเป็นสิ่งเรา
<coughs>
ครับทานเสร็จแล้วนะครับปัจจัยใส่ใบสีเด้อปัจจัยใส่ใบสี จะได้มีมาปูบริพวงมาลัยนะปัจจัยในเรื่องไหนนะครับเด้อ ครับจุดนี้คือจุดขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาบารมีตามมาเที่ยวดูของเด้อ เราจะได้ขอ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอแม่ โยนเหรียญลง
เขาเห็นนู่นลงเลย
นั่นดิ
มันเหรียญเก่าเป็นอย่างมันไม่ได้ เกี่ยวมาตัง
มวลชนล้นหลามไหลมาพลังศรัทธา ตำตาเป็นของจริง ได้โปรดอย่าด่วนติติง ว่าไอคิวต่ำเป็นความงมงาย ไม่เข้มไม่ครั้งคงสร้างพลังศรัทธาไม่ได้ เทพกับพูดแตกต่างกันไกลสาธุชนทั้งหลายที่หายใจอยู่คอยดูกันยาวยาว
ต่อไปเป็น <laughs> บททดสอบของชีวิต เดี๋ยวเขาสิพาไปเบอะอะไรอิหยังเฮ็ดหยังแม่
หลักรอบขึ้นรถ
<laughs> รถก็เป็นรถของเราเดะ
ก็เป็นยากไง
แต่ว่าขึ้นยากแรง ถ้าเบิ่งพี่น้องเดี๋ยว สิพา
จะมีเงิน 40 บาทกูก็มองเลย
<laughs>
ปกติจะมีเงินอยู่จ้า
ไปทางลัดแม่ ลัดได้ลัด
ลองเก็บสิบาท
นั่นไง <coughs> แม่ได้ช็อตเด็ดพร้อม
นะครับ
ว่าหันนี่
เขาลูกกันบ่
<laughs>
มึนหลาย
ครับ ไปแม่พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ให้ตรงให้แม่จักคืนไว้ ให้ไปลง TikTok จะเอาเงินซื้อลอตเตอรี่
โอเค มีแต่5ใบได้บ่ครับ
คิวบ่หันที่ยังก่อนแม่หนูอันที่บัตรคิวกูแม่
96
96อยู่แต่ว่าทั้งตัวข้างหน้ายังก่อน
จักว่าบ่รู้ สามใบเท่าใดครับ
169เดี๋ยว
สามใบ400บ่
023นี่บ่
อิหยังแม่นี่96นี่
ครับ
คนโบกอยู่กับผมนี่แหละเป็นผู้โบก
เอาเลยค่ะคนละชุด
มี89บ่ครับ
โอ้ย89มีแต่85จ้ะ87ได้ไหม987สวยๆเลย โอเค
320
9อยู่ข้างหน้า
อืม
320 ได้
ลองดูสักครั้ง
<chuckles>
986 896
อิหยัง บ่
1720เดี๋ยวเอา 896น้ำไอนี่เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอาให้เพิ่น
เดี๋ยวผมหาตัวตรง
นี่เลยจ้ะ
89
นี่98
สามใบเท่าใดครับ400บ่
400ค่ะ เอา98ไหมคะ
เดี๋ยวอย่าเปล่าเดี๋ยวไปไหน
เอาทะเบียนรถบ่023
ใส่ล่ะ ทะเบียนรถอิหยัง023
เอาทะเบียนรถเจ้าหันหลัง
<chuckles>
คนสวย
เดี๋ยวผมเอาคนละใบเอิ้น คนละชุด
เป็นเน็ตไอดอลติ อยากรู้
ไม่เข้มไม่ครั้งคงสร้างพลังศรัทธาไม่ได้ เทพกับพูดแตกต่างกันไกล สาธุชนทั้งหลายที่หายใจอยู่ คอยดู กันยาวยาว